สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทั้งสองห้องนะคะ วันนี้ครูรถเมล์จะพาเด็กๆมาเข้าสู่เนื้อหา ภาษาไทยเล่ม หลักนะคะ ภาษาพาทีนะ บทที่2นะคะ เรื่องใจหาย วันนี้ครูรถเมล์จะพาเด็กๆ มารู้จักคำนำเรื่องนะคะ เป็นการอ่านแบบสะกดคำนะคะสำหรับเด็กๆที่ ยังอ่านไม่ออกแล้วก็ยังอ่านไม่คล่องนะคะ ขอให้เด็กๆฝึกอ่านซ้ำสักอย่างน้อยนะคะ สัก3รอบนะคะ ถ้าเด็กๆสะกดถูกต้องแล้วนะคะ อ่านออกเสียงถูกต้องแล้ว ลอง เปิดรอบที่4เนี่ย เป็นการอ่านไปพร้อมกันกับครูรถเมล์นะคะ ที่ไม่ใช่เป็นการอ่านตามครูนะ ถ้าเด็กๆอ่านออกเสียงสะกดคำได้ถูกต้อง อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง ก็หมายความว่าเด็กๆอ่านได้แล้วนั่นเองนะคะ ไปเริ่มกันเลย ไม่เยอะค่ะวันนี้ เนื้อหาบทที่2ค่ะ ใจหาย จอไอ ใจ ใจ หออายอหาย หาย ใจหาย รออูรูไม่โทรู้ รู้ จออะกอจัก จัก คออำคำ คำ นออำนำ นำ รอเอือ งอเรืองไม้เอก เรื่อง เรื่อง คำแรกนะคะ กอเอาเกา เกา ฉอแอะแฉะ แฉะ บอ อบอไม้เอก บ่อ บ่อ หอ ไม้หันอากาศกับวอแหวนก็คือสระอัว หออัว หัว หัว ขออาวอขาวไม้เอก ข่าว ข่าว อแองอแองไม้เอก แอ่ง แอ่ง ทอองอทองไม้โทท้อง ท้อง อโอบอโอบ โอบ กออดอกอด กอด ถ้าเป็นไม้หันอากาศและไม่ได้ตามด้วยวอแหวน หมายความว่าไม่ใช่สระอัว แต่คือสระอะนะคะ ตออะดอตัด ตัด ขออะงอขัง ขัง สอเอียมอเสียม เสียม หอลอไอไหลไม้เอกไหล่ ไหล่ ตอเอะมอเต็ม เต็ม ตออะตะ กอโอนอโกน ตะโกน ปอรออะประ ชออุมอชุม ประชุม คำนี้เป็นการลดรูปนะคะ อ่านว่า ถออะถะ หอลอโอมอหลมไม้เอกหล่ม อ่านว่า ถะลม อีกครั้งนะคะ ถะลม ปออางอปาง ชออางอช้างไม้โท ช้าง ปางช้าง ขออะขะ บออัวนอบวน ขะบวน ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ถอไอไถ ไถ อเอาเอา เอา วอแอะแวะ แวะ กอแอแกไม้โท แก้ แก้ คำนี้ค่ะ ถ้าไม่มีสระอะนะคะ นี่คือจะกลายเป็นสระเอีย แต่เมื่อไรที่มีสระอะตามมา นี่ไม่ใช่สระเอียนะคะ นี่คือสระเอีย ผอเอีย เพีย อีกครั้งนะคะ ผอเอีย เพีย เวลาเราตีเพีย อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ หออางอ หางไม้เอก ห่าง ห่าง นออานอนาน นาน มออากอมาก มาก ดออินอดินไม้โท ดิ้น ดิ้น คออิดอคิด คิด ถออีบอถีบ ถีบ คออุยอคุย คุย ซออุยอซุย ซุย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าดินล้วนซุยแบบนั้นนะคะ ลออูกอลูก ลูก ลอแองอแรง แรง คอเอยเคย เคย ลอเอยเลย เลย ฝออะงอฝังไม้เอกฝั่ง ฝั่ง ลอเอือกอเลือก เลือก คออะนอคัน คัน อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นไม้หันอากาศที่ไม่ได้มากับสระอัว ถ้าเป็นไม้หันอากาศที่ไม่ได้มากับวอแหวน หมายความว่าไม่ใช่สระอัว ให้เด็กๆอ่านออกเสียงว่าอะนะคะ ให้ลูกสะกดไม้หันอากาศด้านบนนี้คือสระอะนะคะ พออะกอพัก พัก เห็นไหมนะคะ ให้กล้องโฟกัสก่อน ครู่หนึ่งนะ แป๊บเดียว กอเองอเกง ไม้เอก เก่ง เก่ง เมื่อไหร่ที่เด็กๆเห็นสระเอมาด้วยกันกับสระอินะคะ ให้ลูกออกเสียงว่าสระเออ กอเออดอเกิด เกิด ชอเอยอเชิญ เชิญ รออัวนอรวน ไม้เอก ร่วน ร่วน รออัวมอ รวม รวม กอรอเองอเกรง เกรง คอรออะบอครับ ครับ พอลออิกอพลิก พลิก อยอากออยาก อยาก หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง หนึ่ง หอลออวงอหลวง หลวง อีกครั้งนะ หอลออัวงอหลวง หลวง ออาอา สออาสา อาสา วออิวิ วิ ทออีที ที วิธี นออำนำไม้โทน้ำ น้ำ ปออาปาไม้เอกป่า ป่า น้ำป่า มออะ มะ รอ ถ้ามีสองขีดอย่างนี้คือสระอะไรคะ สระอือ รออือนอรืน มะรืน ถ้าเป็นกลมๆอยู่ด้านบนอย่างนี้ก็คือมีตัวเดียวค่ะ นั่นคือสระอำ ทออำทำ งออานองาน ทำงาน วออาวาไม้เอกว่า จออางอจางไม้โทจ้าง ว่าจ้าง จอไอใจ หออายอหาย ใจหาย สอเอีย อันนี้สระเอียนะลูก สอเอียเสีย หออายอหาย เสียหาย หอนออาหนาไม้โทหน้า สอเอียเสีย หน้าเสีย หอลอไอไหล บออาบาไม้เอกบ่า ไหลบ่า อย่างเช่น น้ำป่าไหลบ่าแบบนี้นะคะ ไหลบ่าก็คือแบบน้ำป่าไหลหลากอย่างนั้นนะคะ ที่เคยได้ยินข่าวไหม น้ำป่าไหลบ่า น้ำป่าไหลหลากแบบนั้นนะลูกนะ น้ำที่ไหลลงมาจากบนภูเขาแบบไหลลงมาแบบแรงๆเลยเวลาที่ฤดูฝนนะคะคำต่อไปนะ ขออางอขางไม้โทข้าง ข้าง ลออางอลางไม้เอกล่าง ล่าง ข้างล่าง กออำกำ นออะนอนัน กำนัน เมื่อไหร่ที่เป็นพยัญชนะติดกันและตัวที่ตามมาไม่ใช่รอเรือ ลูกต้องออกเสียงว่าสระโอนะคะลอโองอลง มออือมือ ลงมือ ตอโอกอตก ลอโองอลง ตกลง จออำจำ นออัวนอนวล จำนวน ทออางอทาง กอารอการ ทางการ ตอองอตองไม้โทต้อง กอารอการ ต้องการ พออะพะ มันลดรูปสระอะไปนะลูก แต่ออกเสียงพออะพะ ยออะกอยักษ์ พะยักษ์ หอนออาหนาไม้โทหน้า พะยักหน้า คำนี้อ่านว่า บออบอ รออิริ วอเอนอเวน บริเวณ คำนี้อ่านว่า ปลออดอปลอด พออะยอภัย ปลอดภัย แล้วสำหรับการรู้จักคำนำเรื่องนะคะของบทที่2ใจหาย ฝึกอ่านให้อ่านออกเลยนะ ไม่ยากเลย มีอยู่แค่สระอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะ วนไปวนมา พยายามเข้านะคะเด็กๆ เป็นกำลังใจให้ วันนี้ครูไปแล้ว สวัสดีค่ะ